ต้องบอกว่าเชลซีเนี่ยนะครับแทบจะสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อสโมสรได้เลย เพราะว่ามันมีนักเตะอยู่ 1 คนครับที่ตอนนี้กลายเป็นเหมือนไอคอนของสโมสรแล้ว CFC เหมือนกันนะมันอาจจะย่อมาจากโคพาเมอร์ FC ก็ได้นะครับ เพราะว่านี่คือยอดนักเตะที่ช่วงเวลานี้แบกเชลซีแบบสุดๆครับจนมีการตั้งคำถามกันว่าณเวลานี้เองเนี่ยนะครับโคพาเมอร์พัฒนาตัวเองจนก้าวไปสู่ระดับการเป็นนักเตะ world class แล้วหรือยังเรามาทำความรู้จักนักเตะคนนี้ แล้วมาดูแง่มุมต่างๆ จากปากตำนานกันครับติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR บิ๊กแบ็กอร่อยเข้มเต็มซอง
เรียกว่ายิ่งเล่นยิ่งดีจริงๆนะครับสำหรับดาวรุ่งตัวความหวังของทัพสิงโตคำรามอย่างโคพาลเมอร์ที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของทีมชาติอังกฤษประจำปี 2023 ถึง 2024 ไปนะครับจากผลโหวตของแฟนๆสิงโตคำรามเองนั่นแหละครับก็คือแฟนทีมชาติอังกฤษนะครับแถมยังมีท่าดีใจที่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์จนแฟนๆเนี่ยไปตั้งชื่อว่าให้เป็นน้องหนาวคือโคพาลเมอร์มันโคมันหนาวจัดๆเลยนะครับโคพาลเมอร์เป็นเด็กหนุ่มจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับที่ต้องบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยชีวิตของเขากับกีฬาที่เรียกว่าฟุตบอลเนี่ยมันดูจะห่างไกลกันเหลือเกินครับมันไกลจนเกินจะเอื้อมถึงครับเด็กที่ตอนนั้นเองนะครับย้อนกลับไปเนี่ยตระเวนไปคัดตัวตามอะคาเดมี่หลากหลายที่แต่สุดท้ายก็ถูกปฏิเสธเกือบจะทุกที่เลยครับเพราะเขาดูร่างกายซูบผอมบอบบางจนเกินไปโดนกองหลังตัวใหญ่ๆเบียดก็ล้มครับและครั้งหนึ่งเขาเคยเกือบถอดใจจากโลกลูกหนังไปแล้วแต่ว่าการได้ก้าวเข้าสู่อะคาเดมี่ของทัพเรือใบสีฟ้ามันเปลี่ยนชีวิตของเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือครับจากเด็กหนุ่มที่ไม่มีใครรู้จักเขากลายเป็นที่พูดถึงมากขึ้นในหมู่แฟนบอลแต่แน่นอนว่าชีวิตของคนคนหนึ่งมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเขาต้องออกจากทีมที่ฟูมฟักเขามาตั้งแต่อายุ 8 ขวบและการจากลาครั้งนั้นก็เปลี่ยนชีวิตพาลเมอร์ไปตลอดกาลครับและการเปลี่ยนชีวิตครั้งนั้นเนี่ยนะครับมันก็เริ่มต้นกับสโมสรใหม่นั่นเองนะครับณวันนี้เนี่ยโคพาลเมอร์ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราสามารถเรียกได้เต็มปากหรือยังว่าเป็นแข้ง world class และเขายังคงต้องพิสูจน์อะไรอีกไหมฝีเท้าของเขาในตอนนี้เนี่ยเก่งที่สุดพรีเมียร์ลีกแล้วหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเรามาค่อยๆไล่เรียงเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันครับเริ่มต้นเลยนะครับเด็กคนนี้เริ่มต้นการเล่นฟุตบอลที่เมืองแมนเชสเตอร์ครับโคพาลเมอร์เติบโตจากย่านไวท์แทนโชนะครับแถบชานเมืองในแมนเชสเตอร์เขาเติบโตมาด้วยความรักจากคุณพ่อที่เป็นวิศวกรครับและคุณแม่ก็ทำอาชีพเป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่บุคคลที่เป็นโรคดิสเล็กเซียโดยคุณพ่อของพาลเมอร์เนี่ยก็ก่อนหน้านี้เคยเป็นนักฟุตบอลนะครับเล่นในระดับท้องถิ่นด้วยชีวิตของพาลเมอร์ก็เหมือนเด็กทั่วไปนะครับไปเรียนตอนเช้าตกเย็นก็กลับบ้านใช้ชีวิตเป็น routine แบบนั้นไป ซึ่งระหว่างนั้นเองครับแน่นอนว่าเด็กอังกฤษครับสุดท้ายก็ต้องเล่นฟุตบอลใช่ไหมฮะโคพาลเมอร์เองก็เป็นแบบนั้นครับเขาก็ไปคัดตัวที่อะคาเดมี่ของสโมสรดังๆหลายที่เลยหนึ่งในนั้นเนี่ยเชื่อไหมครับเขาเคยไปคัดตัวกับหงส์แดงลิเวอร์พูลด้วยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสงสัยแมวมองลิเวอร์พูลตาไม่ถึงนะเวลานั้นฮะปฏิเสธโคพาลเมอร์ครับเพราะฝีเท้าของเขาเนี่ยอาจยังไม่เหมาะสมกับทีมในตอนนั้นแถมร่างกายของพาลเมอร์เองเนี่ยก็บอบบางเกินกว่าจะเล่นฟุตบอลได้นะครับหลังจากอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับเขาก็ยังคงมุมานะครับใช้เวลาในการเล่นฟุตบอลฝึกฝน skill อยู่กับคุณพ่อที่สนามในย่านไวท์แทนชอว์นั่นแหละครับจนมาถึงวันหนึ่งครับความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ความพยายามของเขาสัมฤทธิ์ผลฮะพาเมอร์กลายเป็นนักเตะเยาวชนของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และได้เซ็นสัญญาด้วยวัยเพียงแค่ 8 ขวบเท่านั้นครับ โดยเรื่องนี้ครับคริสเฟรชเชอร์อดีตแมวมองทัพเรือใบสีฟ้าเนี่ยเคยกล่าวชื่นชมพาเมอร์ตอนที่เขาเห็นเด็กหนุ่มคนนี้ครั้งแรกไว้ว่า คุณจะเห็นได้ว่าในสนามเขากลายเป็นคนที่ดูพิเศษกว่าผู้เล่นคนอื่นๆ เขาโดดเด่นที่สุดในทีม เขาเคลื่อนที่ไปกับบอลได้ดี แถมยังเล่นกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆได้อย่างดีเยี่ยมด้วย เอาจริงๆ ตอนดูเขาเล่นเนี่ยมันเหมือนกับดูนักเตะบราซิลเล่นอยู่ยังไงอย่างนั้นเลย ความมั่นใจของเขา วิธีการเล่นของเขา กลยุทธ์และการวิ่งไปทั่วสนามของเขา ฝีเท้าของเขาเนี่ยเกินอายุไปมากเลย นี่คือคำของแมวมองนะครับ พาเมอร์ก็เล่นอยู่ในทีมชุดเยาวชนของทัพเรือใบสีฟ้าไปเรื่อยๆครับ ก็ค่อยไต่เต้าครับ ไล่ไป U18 มาจนถึง U23 ซึ่งใครๆก็เรียกเด็กคนนี้ว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับ เพราะสมัยนั้นเนี่ยที่พาเมอร์เล่นให้กับแมนซิตี้ชุด U18 เนี่ยเขาลงเล่น 32 นัดครับ ยิงไป 20 ประตูกับ 8 แอสซิสต์พอขยับมาชุด U23 ครับ พาเมอร์เล่น 29 นัด ยิงไป 22 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ครับจะเห็นได้ว่าฟอร์มเนี่ยโคตรโดดเด่นเลย และการขึ้นชุดใหญ่ของเรือใบสีฟ้า ก็ดูว่าน่าจะไม่ช้าเกินรออีกต่อไปแล้วใกล้แค่เอื้อมอะไรแบบนั้น แล้วฝันที่เป็นจริงของเขาก็เกิดขึ้นนะครับ โคพาเมอร์ได้เดบิวต์ให้กับแมนซิตี้ชุดใหญ่ครั้งแรกในเกมคาราบาวคัพซีซั่น 2020-2021 ครับ เกมนั้นเนี่ยนะครับพวกเขาไปเยือนเบิร์นสลีย์ครับแล้วก็ชนะไป 3-0 พาเมอร์ถูกส่งลงสนามในฐานะตัวจริงด้วยวัยเพียง 18 ปีเท่านั้นนะครับ แถมเป๊ปยังกล่าวชื่นชมเด็กคนนี้ด้วยนะครับ โดยเป๊ปบอกว่าโอ้พาเมอร์เป็นนักเตะที่น่าอัศจรรย์ เชื่อไหมว่าในแต่ละ session ของการฝึกซ้อมเนี่ยเขาน่าทึ่งมาก จริงๆเขาดูเหมือนจะเป็นเด็กขี้อายนะ แต่ว่ามันก็เรื่องปกติของเด็กหนุ่มที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดขนาดเขาแหละ ผมว่าเขาเป็นคนถ่อมตัว เขาเป็นคนที่จบสกอร์ได้อย่างเหลือเชื่อ การเดบิวต์ของเขาในเกมนี้มันจะเป็นผลดีต่ออนาคตของเขาอย่างแน่นอน ผมต้องขอบคุณทีม Academy อีกครั้งสำหรับนักเตะคนนี้ แน่นอนว่าเราอยากใช้นักเตะจากการปั้นจาก Academy ของเราเองอยู่แล้วล่ะ นี่คือสิ่งที่เป๊ปบอกนะครับ ชีวิตของเขาในถิ่นเรือใบสีฟ้ามันก็ดูเหมือนว่าจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่ครับ ดูว่าเป๊ปเองก็น่าจะชอบนักเตะอย่างโคพาเมอร์อย่างไรก็ตามครับ การจะเติบโตได้ของดาวรุ่งสักคนเนี่ยนะครับ การลงเล่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการมันมากที่สุด ในซีซั่น 2021 ถึง 2022 นะครับ พาเมอร์เนี่ยลงเล่นให้กับซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้น และส่วนใหญ่ก็มาจากม้านั่งสำรองนะครับ เขาใช้เวลาในสนามไป 122 นาทีเองครับ ต่อมาครับในซีซั่น 2022-2023 ครับ ซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้ายของเขากับเรือใบสีฟ้าเนี่ย พาเมอร์ลงเล่น 14 นัดครับ แล้วก็ทำไป 1 แอสซิสต์แม้ว่าปีนั้นทัพเรือใบสีฟ้าจะจบปีด้วยการคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จครับ แต่ว่าพาเมอร์ก็อยากหาโอกาสในการลงเล่นให้ตัวเอง เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้เก่งขึ้นมาอีก จริงๆเนี่ยถ้าไม่ได้ลงเล่นก็ไม่มีทางเลยนะครับที่นักบอลคนนึงจะเก่งขึ้นมาได้ เขาเลยตัดสินใจบอกทางบอร์ดบริหารและเป๊ปว่าขอโทษนะครับผมอยากออกไปหาเวลาในการลงเล่นให้ตัวเองมากกว่านี้ ปล่อยผมไปเถอะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยปล่อยแบบยืมตัวก็ได้ แต่ว่ากันว่าตอนนั้นครับเป๊ปเองไม่ได้คิดแบบนั้นครับเพราะว่าเขาอยากให้พาเมอร์อยู่ที่ซิตี้ต่อไป เพื่อเป็นตัวสำรองที่ยอดเยี่ยม และสามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้ ในวันที่เกมมันตื้อๆตันๆ และผลก็ดูว่าน่าจะออกมาไม่เป็นใจนะครับเพราะพาเมอร์เนี่ยรับข้อเสนอนี้ไว้ไม่ได้จริงๆครับพาเมอร์ต้องการลงเล่นครับเขาอยากเป็นตัวจริงให้มากกว่านี้บอร์ดบริหารเองก็ยื่นคำขาดว่าถ้าจะไปไปได้นะ แต่เราจะไม่ปล่อยคุณแบบยืมตัว ผมจะให้คุณไปแบบถาวรเท่านั้น ไม่มีคำว่ายืมตัวเด็ดขาด และเมื่อชีวิตคนคนหนึ่งมันทางเลือกน้อยขนาดนี้ครับมันก็ต้องหาโอกาสให้ตัวเองเอ๊ะ ฉันจะอยู่ที่นี่รอโอกาสต่อไป หรือว่าฉันจะไปที่อื่น แล้วได้กลายเป็นตัวจริง และแน่นอนผลสรุปก็เป็นแบบที่เรารู้กันนะครับพาลเมอร์เลือกจะย้ายออกไปในตลาดซื้อขายวันสุดท้ายครับเขากลายเป็นนักเตะคนใหม่ของทัพสิงห์บลูด้วยสนนราคา 40 ล้านปอนด์ซึ่งตอนนั้นแฟนบอลบางส่วนก็ค่อนขอดกับดีลนี้พอสมควรนะครับว่าเฮ้ยคุณไปซื้อเด็กอายุ 20 ต้นๆมาในราคานี้เนี่ยมันดีจริงเหรอวะเชลซีนี่คิดบ้าอะไรอยู่แทนที่จะไปซื้อนักเตะที่แม่งพร้อมใช้งานดันใช้เงินเยอะขนาดนี้มาซื้อนักเตะที่ยิงให้ซิตี้ไม่กี่ลูกเลยนะก็กลายเป็นเสียงบ่นจากโซเชียลนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับพาลเมอร์ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือของจริงใช่ไหมครับ ประเด็นต่อมาครับเขาไปเกิดใหม่ที่เชลซีครับการเลือกจากทีมที่อยู่มาตั้งแต่สมัยเยาวชนเนี่ยนะครับมันย่อมรู้สึกโหวงในใจอยู่แล้วครับแต่อย่างว่าครับการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยสิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือเวลาในการลงเล่นครับเชลซีในยุคของโปเชติโน่เนี่ยแม้ว่าพาลเมอร์จะไม่ได้เล่นในเกมปรีซีซั่นเลยสักเกมนะครับแต่ว่าด้วยคำมั่นสัญญาของบอร์ดบริหารและตัวพอชเองที่ได้คุยกับพาลเมอร์ไว้ก่อนพาลเมอร์จะตัดสินใจย้ายมาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีการพูดคุยกันไปแล้วว่าเขาจะกลายเป็นตัวหลักเป็นตัวจริงครับแต่ปรากฏว่าตอนที่มาที่นี่3เกมแรกในลีกพอเขาไม่ได้ปรีซีซั่นครับเขาไม่ได้มีแม้แต่ชื่อเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำซึ่งพาลเมอร์เนี่ยนะครับพอย้ายมาในตลาดนักเตะตอนสุดท้ายท้ายสุดอย่างเงี้ยพาลเมอร์ก็จะไม่ได้เล่นในเกมปรีซีซั่นเลยสักเกมนะครับแล้วบอร์ดบริหารกับตัวโปเชติโน่เองเนี่ยก็แน่นอนว่าคงอยากจะให้พาลเมอร์ลงเล่นแหละแต่ว่ามันพอมันไม่ได้เล่นมันก็ไม่มี match fit ใช่ไหมครับ3เกมแรกในลีกก็เลยไม่มีชื่อพาลเมอร์เลยพอเกมที่ 4 มีโอกาสลงเล่นทีมก็แพ้อีกนะครับลงมาเป็นตัวสำรองนะแต่ก็ทีมแพ้อยู่ดีแรกเริ่มเดิมทีก็ดูเหมือนว่าตำแหน่งของเขาเชลซีเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวครับพอชก็เหมือนจะไม่รู้ว่าเอ๊ะจะให้เด็กคนนี้ไปเล่นตรงไหนดีวะกลางก็แล้วตัวรุกทางขวาก็แล้วขยับไปเล่นหน้าก็แล้วดูยังไงก็ยังไม่ work ครับเพราะผลงานของเขาเนี่ยยังไม่มีอะไรเด่นชัดขึ้นมาเลยไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์ไม่เป็นที่พูดถึงของแฟนบอลเลยด้วยซ้ำแต่ก็นั่นแหละครับทุกคนอาจจะต้องการการปรับตัวนะครับเมื่อโคพาลเมอร์ได้รับโอกาสในการลงเล่นมากขึ้นเขายิ่งมั่นใจมากขึ้นและในที่สุดก็สามารถเบิกสกอร์แรกให้กับตัวเองได้สำเร็จในเกมที่เชลซีออกไปเยือนเบิร์นลีย์และชนะไป 4-1 ครับเกมนั้นเขาทำไป 1 ประตูกับ1แอสซิสต์ครับและนั่นถือเป็นประตูแรกของเขาในฐานะนักเตะเชลซีและเป็นจุดเริ่มต้นของความเก่งกาจของเขาครับพาลเมอร์ใช้เวลาไม่นานนะครับทำแฮตทริกแรกในสีเสื้อของเชลซีได้สำเร็จในเกมที่เชลซีโกงความตายเฉือนแมนยูไนเต็ดไป 4-3 และค่ำคืนนั้นครับชื่อของโคพาลเมอร์ถูกสดุดีเต็มโลกโซเชียลจนบางคนเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยไอเด็กนี่ของจริงเว้ยเฮ้ยหลายคนจึงเริ่มหันมาเชียร์เขาและจับตาดูฟอร์มการเล่นของเขาว่าเขาเนี่ยแหละน่าจะเป็นเดอะแบกคนใหม่แทนที่ของเอเดนอาซาจากที่เชลซีเคยคุ้นเคยกันนะครับสุดท้ายพาลเมอร์ลงเล่นไปทั้งหมด 33 นัดในลีกครับแล้วก็ทำไป 22 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ทำให้เขาได้รับรางวัลดาวรุ่งแห่งปีของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า PFA ไปครองครับและพ่วงมาด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรเชลซีประจำซีซั่น 2023-2024 เรียกว่าเป็นคนที่แบกเชลซีในซีซั่นที่แล้วเลยก็ว่าได้ถ้าไม่มีพาลเมอร์ครับบางทีเชลซีอาจจะจบต่ำกว่าที่ 6 ก็ได้และนี่เป็นซีซั่นที่ 2 ของเจ้าตัวครับที่แน่นอนทุกคนก็น่าจะรู้พิษสงของไอเด็กคนนี้มากขึ้นแล้วแต่ก็ไม่วายครับยังมีคนสบประมาทเด็กคนนี้อยู่ดีครับโดยพอลเมอร์ซันอดีตนักเตะของอาร์เซนอลครับพูดถึงพาลเมอร์ก่อนเริ่มซีซั่นนี้เอาไว้ว่าแน่นอนฤดูกาลก่อนเขามีผลงานที่น่าทึ่งและเป็นนักเตะที่ดีแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยสิ่งแรกที่คู่แข่งของเชลซีจะพูดกันในตอนประชุมทีมก็คือเฮ้ยเราจะหยุดโคพาลเมอร์ให้ได้ผมว่าตอนนี้เขาจะโดนเพ่งเล็งมากขึ้นเป็นพิเศษตลอดทั้งเกมเลยและผมเชื่อว่าเขาจะเล่นได้ยากขึ้นคุณไม่สามารถบอกได้หรอกว่านักเตะคนนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงภายในช่วง 6 หรือว่า 7 ปี ก็จริงอยู่ว่าซีซั่นก่อนเนี่ยเขาเล่นได้สุดยอด แต่ซีซั่นนี้เขาจะโดนประกบติดเป็นเงาตามตัว และน่าจะเป็นงานยากสุดๆ ผมมองว่าในซีซั่นนี้เนี่ยโอ้ถ้าพาลเมอร์ยิงได้ถึง 15 ประตูเนี่ยก็หรูแล้ว แต่นี่คือคำพูดของพอลเมอร์สันก่อนเริ่มซีซั่นนะครับ พอเริ่มซีซั่นไปแล้วครับพาลเมอร์พิสูจน์ให้พอลเมอร์สันดูแล้วว่าเฮ้ยคุณดูผิดหรือเปล่าพาลเมอร์ยังคงเป็นเดอะแบกของเชลซีเหมือนเดิมนะครับแถมโหดกว่าเดิมอีกต่างหากครับเขาทำสถิติใหม่ๆเทียบเท่ากับตำนานหลายคนครับนับตั้งแต่ย้ายมาสวมเสื้อเชลซีเนี่ยพาลเมอร์ทำแฮตทริกไปแล้ว 3 ครั้งเทียบเท่ากับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซนแบงค์แฟรงค์แลมพาร์ดและดิดิเยร์ ดร็อกบาเป็นที่เรียบร้อยในซีซั่นที่ 2 ของเจ้าตัวครับซึ่งปรากฏว่าเปิดฤดูกาลมาแล้ว 7 นัดพาลเมอร์ทำไปแล้ว 6 ประตูกับ 5 แอสซิสต์และในเกมที่ออกไปเยือนวูฟแฮมตันครับเกมนั้นเชลซีชนะไปได้ 6-2 พาลเมอร์ทำแฮตทริกแอสซิสต์ครับแต่เกมที่เป็นที่พูดถึงคงหนีไม่พ้นเกมที่พวกเขาเปิดบ้านชนะไบรตันไป 4-2 เพราะพาลเมอร์นั้นเหมาคนเดียว 4 ประตู กลายเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่ยิงในครึ่งแรกได้ถึง 4 ประตูครับฟอร์มโหดมากขนาดนี้เนี่ยก็คงจะพิสูจน์ให้บรรดานักวิจารณ์และก็รวมไปถึงพอลเมอร์สันที่มาคอรหาเจ้าตัวได้เป็นอย่างดีว่าเฮ้ยโทษนะฮะผมเนี่ยของแท้ของจริงนะครับซึ่งอันที่จริงนะครับหากเราดูวิธีการเล่นของพาลเมอร์ในช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็ดูจะไม่น่าใช่คนที่ยิงประตูได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับเขาดูไม่ใช่ตัวรุกที่เลี้ยงไปกับบอลได้แบบสเตอร์ลิงหรือว่ามูดริกด้วยซ้ำครับพาลเมอร์เนี่ยออกแนวแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับบอลด้วยซ้ำไม่ได้แบบกระชากหายนะครับแต่ว่าตัวเขาเองครับมันมีเทคนิคที่ค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนเขารู้ว่าจังหวะไหนควรต้องเคลื่อนที่ยังไงไปตรงไหนทีมถึงจะมีโอกาสสร้างสรรค์ประตูได้อะไรทำนองนั้นพอเขาได้บอลครับพาลเมอร์ดูใจเย็นแล้วก็ไม่รีบร้อนอะไรมากนักค่อยๆเล่นค่อยๆหาช่องจ่ายแต่ส่วนใหญ่ลูกที่เขาจ่ายเนี่ยมันดันกลายเป็นผลดีต่อทีมนะครับแถมเขายังเก่งเรื่องของการแบบไปตัวเปล่าเล่น off the ball อะครับว่ากันง่ายๆคือเคลื่อนที่แล้วก็หาจังหวะหาช่อง มีความเข้าใจในการจ่ายบอลทะลุแนวรับ ซึ่งมันเป็น sense ของการอ่านเกมครับที่พาลเมอร์มีมันอยู่เต็มตัวครับมันจะเป็นการชิงเล่นในจังหวะแรกก่อนที่คู่กลางของคู่แข่งจะเข้ามาถึงตัวเขา การมองหาพื้นที่ half space ครับการจ่ายบอลแบบ first touch เลยสัมผัสเดียวให้บอลไปไวที่สุด คือว่ากันง่ายๆคือฉลาดมี sense ที่ดีและครองบอลได้ดี คือคอยสแกนคอยประเมินคู่แข่งอยู่ตลอดเวลา รู้ว่าควรจะต้องทำอะไรในการสร้างสรรค์เกมรุกครับ ก็มีคนพูดถึงเขาเอาไว้นะครับ บอกว่าเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่พาบอลไปสุดเส้นหลัง หรือว่าเลี้ยงหนีผู้เล่นคู่แข่งแบบ 2-3 คนได้บ่อย แต่สิ่งที่เขาทำได้ไม่เหมือนใครคือการหาจังหวะในการยิงประตูด้วยพาลเมอร์เนี่ยมีเทคนิคในการเปลี่ยนทิศทางบอลตอนเลี้ยงได้อย่างรวดเร็วครับ เคลื่อนที่ก็ดี สามารถยิงบอลออกจากเท้าได้ก่อนที่คู่แข่งจะมาบล็อกตลอดเลย นี่เป็นบทความของ The Coach Voice นะครับเขากล่าวว่าแบบนั้น ซึ่งมันก็จริงนะครับ เพราะว่านอกจากมันสมองที่ชาญฉลาดแล้วเนี่ยความเฉียบคมในการจบสกอร์ของโคพาเมอร์นี่น่าเหลือเชื่อมาก <laughs> ยิงคมจริงนะครับ ยิงแต่ละลูกเนี่ยมันเข้ากรอบแบบชนิดได้ลุ้นตลอดเลยนะครับ ทีนี้พอมันเก่ง พอฟอร์มมันดีครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอย่างพาเมอร์เนี่ยเราเรียกว่าแข้ง world class ได้หรือยัง แค่ไหนมันถึงจะเรียกว่า world class ได้ แบบขนาดนี้เนี่ยมันควรจะใช้คำนี้แล้วใช่ไหม แต่ว่ามันก็ต้องประกอบด้วยหลายปัจจัยนะครับ หลายคนก็บอกว่ามันก็ต้องดูที่แชมป์สิถ้ามีแชมป์เยอะๆอาจจะเป็น world class หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่ยังไม่ world class หรอกเพราะว่ามันอยู่ที่การยืนระยะ ถ้ายืนระยะได้มากกว่านี้เนี่ยมันก็ค่อยมาว่ากันว่าเป็นนักเตะ world class หรือเปล่านะครับ เพราะว่านักเตะที่ ดังๆหลายๆคนเนี่ยนะครับก็จะต้องยืนระยะให้ได้ หรือบางคนก็จะบอกโอ้โหถ้าคุณได้บัลลงดอร์เนี่ยอาจจะเรียกว่าเก่งแบบเก่ง world class ของจริง และทีนี้นะเราก็เลยมาคุยกันว่าเอ๊ะพาลเมอร์เนี่ยมันถึง world class แล้วหรือยังนะครับผมว่าจริงๆเราอาจจะไม่ต้องดูที่แชมป์หรือว่าอะไรเยอะแยะนะครับนักเตะที่แบกทีมและคว้ารางวัลส่วนตัวมามากมาย ในวัยเพียงแค่ 22 ปีเนี่ยผมว่าเขาก็เหมาะที่จะถูกเรียกว่าผู้ที่จะก้าวไปสู่การเป็นแข้ง world class นะครับนับตั้งแต่ออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกในซีซั่น 2023-2024 หรือว่าซีซั่นที่แล้วนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยพาลเมอร์เป็นนักเตะอันดับหนึ่งนะครับที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุด เขาทำมาทั้งหมด 28 ประตูและอีก 16 แอสซิสต์รวมแล้วเนี่ยเป็นการมีส่วนร่วมในการทำประตู 44 ครั้งมากที่สุดในลีกตอนนี้เลย ทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับก็ห่างอยู่ประมาณสัก 2 การมีส่วนร่วมในการทำประตู ก็จะเรียกว่าตอนนี้พาลเมอร์เนี่ยเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดในลีกก็ไม่ผิดอะไรครับเพราะสถิติมันฟ้องครับว่าพาลเมอร์เนี่ยเป็นแบบนั้น วันนี้ครับพาลเมอร์ได้รับการยอมรับจากแฟนบอลทั่วโลกไม่ใช่แค่แฟนเชลซีอีกต่อไปแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือผมว่าพาลเมอร์นั้นรับมือต่อความกดดันได้ดีครับดูจากการที่เขาเนี่ยเล่นในซีซั่นแรกก็สามารถแย่งตำแหน่งคนยิงจุดโทษจากราฮิมสเตอร์ลิงได้เลยนะครับก็หมายความว่าเขามีสภาพจิตใจที่ค่อนข้างนิ่งรับมือแรงกดดันได้ดีครับพาลเมอร์เองเนี่ยก็ยิงจุดโทษไม่พลาดเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับแม้ว่าเขาจะไม่มีเทคนิคการยิงจุดโทษเหมือนนักเตะคนอื่นๆครับเขาไม่ได้กระโดดยิงแบบจอร์จินโญ่หรือบรูโน่พาลเมอร์แค่หายใจเข้าครับแล้วก็ตั้งสมาธิแล้วก็วิ่งเข้าไปยิง นั่นแหละครับมันคือสิ่งที่พาลเมอร์เป็นนะครับเมื่อเอาสถิติต่างๆที่เขาทำไว้หลังจากที่ย้ายมาอยู่เชลซีเนี่ยรวมถึงการสร้างสถิติหลายอันเนี่ยมันก็พอจะการันตีได้แล้วครับว่าเขากำลังก้าวไปสู่คำว่าแข้ง world class อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับทีนี้ผมก็ไม่อยากจะคิดไปเองนะครับก็ต้องถามเพื่อนๆนะครับว่าคิดแบบนั้นหรือเปล่าแต่มากกว่าเพื่อนๆครับเราอาจจะมีตำนานนักเตะที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับอดีตนักเตะสเปอร์อย่างเจมี่โอฮาร่าครับออกมาพูดถึงเรื่องของโคพาเมอร์ไว้เช่นกันครับเขาพูดแบบนี้ครับพาเมอร์ในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกไปแล้วดังนั้นคุณอาจจะมองได้ว่าเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกเลยล่ะบางทีผมอาจจะพูดเกินไปหน่อยนะแต่ว่าผมว่าพาเมอร์แสดงให้เราเห็นว่าเขาสามารถทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นในสนามได้ไม่มีอะไรหยุดเขาได้เลยพาเมอร์อยู่ในอีกระดับหนึ่งแล้วนี่แหละครับคือคำชมจากเจมี่โอฮาร่านะครับนักเตะในวัยเพียง 22 ปีครับที่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเป็นเพชรเม็ดงามของทีมชาติอังกฤษและทัพสิงห์บลูนักเตะที่หลายคนเรียกเขาว่า The Bag ครับผมว่ามันก็คงไม่เสียหายอะไรนะครับหากว่าเราจะเรียกเขาว่าที่แข้ง world class ครับท้ายที่สุดก็คงต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเชลซีคุ้มทุกบาททุกสตางค์อย่างไม่ต้องสงสัยครับหลังจากนี้น้องหนาวน้องโคของเราเนี่ยนะครับจะโหดกว่านี้ได้อีกไหมจะได้รางวัลอะไรมาครอบครองอีกบ้างและพาเมอร์จะช่วยให้ทีมรักของเขาได้แชมป์อะไรติดไม้ติดมือบ้างไหมผมว่าก็ต้องรอดูครับเพราะดูแล้วสิงห์บลูในยุคบอสอิตาเลียนคนใหม่อย่างเอนโซมาเรสกาก็ดูว่าจะเปิดหัวได้สวยเหมือนกันนะวันนี้สิงห์บลูรั้งอันดับ 4 ของตารางคะแนนครับผ่านไป 7 นัดแต่ว่าอยู่ในตำแหน่ง top 4เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันมาสักพักแล้วนะครับกับเชลซีโคพาเมอร์จะยังไม่หยุดแค่นี้แน่ๆครับเขาเพิ่งอายุ 22 ปีและเชื่อว่าเขาจะทุบสถิติไปเรื่อยๆบางทีมันอาจเป็นสถิติที่เราคาดไม่ถึงเลยก็เป็นได้ครับใครจะไปเชื่อว่าย้ายออกมาจากซิตี้แล้วมันจะปังได้ขนาดนี้ครับเรายังอยากเห็นนะครับความสามารถของโคพาเมอร์ในสนามให้มากกว่านี้มากกว่านี้อยากเห็นการพัฒนาตัวเองของเขาให้มากกว่านี้เปลี่ยนสถานะจากตัวสำรองขึ้นมาเป็นตัวหลักและกำลังก้าวไปสู่คำว่า World Class และแน่นอนว่า วันนี้โคพาเมอร์เป็นตัวรุกที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของโคพาเมอร์ที่ว่าวันนี้เราสามารถใช้คำว่า world class กับโคพาเมอร์ได้หรือยังลองคอมเมนต์มานะครับ แน่นอนว่าผมเชื่อว่ามันมีความคิดเห็นที่หลากหลายมากๆ เพราะคำว่า world class เนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆแค่ซีซั่นถึง2ซีซั่นนะครับ จะเห็นว่าผมจะใช้คำว่าว่าที่ world class อยู่เสมอ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ยังเชื่อในสิ่งที่หลายคนเชื่อคล้ายๆกันว่าการใช้คำว่า world class ได้เนี่ยนะครับมันต้องอยู่ที่การยืนระยะด้วยเช่นกัน แต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเขาทำได้แน่ๆ แค่เรายังไม่อยากจะไปกดดันเขาจนเกินไปกับคำว่าแข้ง world class นะครับ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาหน่อยครับ มองเรื่องนี้ยังไงแล้วโคพาเมอร์ถือเป็นผู้เล่นที่อันตรายที่สุดในบรรดาตัวรุกของพรีเมียร์ลีกแล้วหรือยัง แต่จากสถิติเนี่ยผมว่ามันบอกทุกอย่างหมดแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกทุกคนครับ ถ้าโคพาเมอร์ยังไม่ถูกใจยังไม่ดีพอเนี่ยนะครับ อยากจะฝากข้าวเกรียบ PR Big Bag ครับ มันมี 3 รสชาตินะฮะ มีมะเขือเทศรสกุ้งแล้วก็ข้าวเกรียบ PR Big Bag รสสาหร่ายนะครับ น่าจะถูกใจทุกคนครับ เพราะว่าโอ้โหซองใหญ่มากแบบแน่นๆ เน้นๆนะครับ ซื้อได้แล้วครับที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ หรือว่าช็อปออนไลน์มาทาง Shopee ราคาเดิม 20 บาทเท่านั้นครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเกมเองละเลงข่าวครับ ทุกวันอังคารและวันศุกร์วันนี้เกมเองไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ขอบสนามและเกมเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Who ready? We ready? Who ready?